ซีลสะท้อนแสงหรือแผ่นชีทใช้คู่กับกล้องสำรวจ สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะจะนำอุปกรณ์สำรวจ ซึ่งอุปกรณ์ที่นำมาในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นแผ่นซีลสะท้อนแสงค่ะ จะเป็นแบบไหนเราไปชมกันเลยค่ะ แผ่นซีลสะท้อนแสงหรือแผ่นชีทใช้คู่กับกล้องสำรวจ เพื่อให้กล้องสามารถวัดระยะทางหรือพิกัดตำแหน่งได้อย่างแม่นยำ ใช้ในงานที่ไม่สะดวกตั้งเป้าปริซึม เช่น พื้นที่แคบ พื้นที่ติดตั้งอุปกรณ์ถาวร เช่น ผนังหรือเสา ผลิตจากฟิล์มสะท้อนแสงชนิดไมโครปริซึมหรือลูกแก้ว พร้อมกาวยึดติด และชั้นเคลือบป้องกัน เพื่อสะท้อนแสงเลเซอร์กลับไปยังกล้องได้อย่างแม่นยำ และทนทานต่อสภาพแวดล้อม โดยทางเราจะมีจำหน่ายทั้งหมด 7 ขนาดได้แก่ 2x2 เซน 3x3 เซน 4x4 5x5 6x6 8x8 และ 10x10 ค่ะ การเลือกใช้งานงานระยะใกล้จะใช้ขนาดเล็ก เช่น 2x2 เซน งานโครงสร้างทั่วไปจะใช้ขนาดกลางตั้งแต่ 3-5 เซนติเมตร งานภายนอกหรืองานระยะไกลใช้ขนาดใหญ่ตั้งแต่ 6 เซนติเมตรขึ้นไป ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำแผ่นซีลสะท้อนแสงนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสินค้าสามารถแวะชมได้ทางกล้องสำรวจศูนย์รังสิตไลตันที่ประมาณคาเทครังสิตคลอง2จากปทุมธานีหรือโชว์รูมคินาววันจังหวัดสมุทรปราการสำหรับในวันนี้ก็เป็นเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ